Oui Soundman.
สวัสดีครับ ผมอุ้ยซาวแมนครับ วันนี้ผมมีเทียบเรื่องการ จำลอง Virtual EQ ในSmaart มาฝากนะครับ ปกติแล้วในตัวโปรแกรม Smaart ที่ใช้ Alignment หรือจัดการลำโพงนะครับ มันจะไม่มี Virtual EQ นะครับ Virtual EQ ก็คือการจำลอง EQ เหมือนในตัว Satellite นะครับ Satellite Audio ทีนี้ เราจะทำยังไงนะครับ เราจะทำยังไง เวลาใช้งานจริงเราวัดแล้วก็เรา ประมาณการ EQ ตามตารางที่เขาให้มาแล้วก็ ทำการคัดหรือบูตนะครับ แต่ในวันนี้ผมจะมา โชว์ทริปเทคนิคนะครับที่ใช้ในการ ทำงานแบบรวดเร็วนะครับ เป็นตัว ซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งที่สามารถ connect กับตัว Smaart เนี่ย จำลอง EQ เพื่อที่จะใช้ ในการคัดหรือ boost ได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องสุ่มค่านะครับ ง่ายๆอ่ะโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ที่เห็นในหน้าจอนี่ครับในหน้าจอ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ว่าจะ จำลองปกติเราวัด ลำโพงอะไรต่างๆ เราก็ต่อ Audio Interface อะไรปกติเข้าคอมผ่านโปรแกรม Smaart มี Channel Measurement Channel Reference นะครับ ปกติเลยนะครับ ปกติเลย เราก็วัด อันนี้ผม ไม่พูดนะ เพราะว่าทุกคนมี ผมถือว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มีพื้นฐานแล้วนะครับ ทีนี้ ในสิ่งที่จะต้องมีอีกในการทำ Virtual EQ ก็คือ ซอฟต์แวร์ที่เป็น Waves SuperRack นะครับ Waves SuperRack แล้วก็มีตัว TRACT นะครับ เป็นปลั๊กอินชื่อว่า TRACT มันจะสามารถเชื่อมกับ Smaart ได้ของ Waves นะครับ แล้วก็มี Audio Interface อีกตัวหนึ่งที่ซึ่งไม่ได้ใช้อะไรเลยที่เป็น ASIO นะครับ ย้ำต้องเป็น ASIO นะครับ Audio Stream In Out ถึงจะใช้กับตัว Waves SuperRack ได้นะครับ Waves SuperRack ได้ เดี๋ยวผมจะให้ดู ว่าเราต้องลงอะไรบ้างในคอมนะ เบื้องต้นก่อนนะครับ ในคอมที่เราต้องมีก็คืออันดับแรกก็คืออะไรครับ Smaart นะครับ Smaart นี่ต้องเป็นเวอร์ชัน8นะครับ เวอร์ชัน7ใช้ได้ไหมเวอร์ชัน7ใช้กับ TRACT Plugin TRACT นี้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้แต่ส่วนที่เป็น RTA แต่ส่วนที่เป็น Fast Fourier หรือว่า Transfer Function เนี่ย มันใช้ไม่ได้นะครับ มันใช้ไม่ได้ อันดับต่อไปก็คือเป็น Waves Central นะครับ อันนี้โหลดฟรีนะครับ อันนี้จะเป็นตัวสำหรับ install ของ plugin Waves ทั้งหมดต้องมีตัวนี้ก่อนนะครับ ต้องมีตัวนี้ก่อน ตัวนี้โหลดฟรี ต่อไปก็คือตัว Waves SuperRack นะครับ ราคาก็ตามนี้ ราคาก็ตามนี้นะครับ ตามนี้ อันนี้ใช้บัตรเครดิตซื้อนะครับ ใช้บัตรเครดิตซื้อ ต้องมีตัวนี้ ต้องมี Waves Central แล้วก็ ใช้ Waves Central เนี่ย ลง โปรแกรมตัวนี้ แล้วก็ต้องมี plugin TRACT นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้สำหรับ run เอาง่ายๆว่าลง Waves Central ลง Waves SuperRack ลงตัวนี้ plugin นะครับ เวลา run plugin ตัวนี้จะ run ใน Waves SuperRack นะครับ โอเคนะครับ ราคาก็ตามหน้าจอเลยนะครับ ราคาก็ตามหน้าจอเลย ประมาณนี้ มีคน ชอบถามเวลาผมลงคลิปว่าซื้ออะไรมาจากไหนยังไงก็ถ้าของแท้ก็ราคาประมาณนี้นะครับ อันนี้โชว์ราคาให้ดู เป็นเหรียญสหรัฐนะใช้บัตรเครดิตซื้อ โอเคนะครับ เรามีซอฟต์แวร์ครบแล้วนะครับ ไดอะแกรมเรารู้แล้วนะครับ กลับ ทีนี้กลับไปทวนไดอะแกรมใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับไดอะแกรมการต่อปกติเลยนะครับ ไม่มีอะไรเพียงแต่ว่า ถ้าดูตามเมาส์ผมเนี่ย ผมจะเชื่อม Audio Interface อีกตัวหนึ่ง เชื่อม Audio Interface อีกตัวหนึ่งนะครับ ไว้เฉยๆเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเพื่อที่จะ run อะไร เห็นผมเขียน A1 กับ A2 เห็นไหมครับ A1 ก็คือเราเชื่อม Smaart กับ Audio Interface ชุดที่1นะครับ ถ้าดูตามเมาส์ผมนี่นะครับ เราก็ run ปกติเลย ทีนี้ไอตัว Waves SuperRack แล้วก็ Plugin ตัว TRACT เนี่ย มันจะเป็นเปรียบเสมือนเดสรีโมทเฉยๆนะครับ เป็นซอฟต์แวร์ไว้รีโมทค่าจาก Smaart เป็น plugin ไว้ รีโมทค่าจาก Smaart นะครับ รีโมทก็คือเชื่อมเฉยๆแล้วก็ A2 นี่นะครับ A2 ก็จะใช้ Audio Interface ชุดที่ 2 ใช้รันตัว Waves SuperRack กับ Plugin ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาเริ่มการ เซตค่าโปรแกรมนะครับ ถ้าผมเปิด Waves SuperRack นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าดูตามเมาส์ผมเนี่ย ผมก็จะไป setup ตัว Audio Interface ค่า Buffer Size Sampling Rate อะไรให้เสร็จสรรพก่อนนะครับเซต เห็นไหมครับ ผมเสียบ Audio Interface ไว้ 2 ตัว ผมก็เลือกมาตัวหนึ่ง ตัวที่เราจะใช้สำหรับซอฟต์แวร์ตัวนี้ ดูตามเมาส์ผมเลยนะครับ ถ้าดูในหน้านี้เป็นหน้าเหมือน Overview เฉยๆนะครับ หน้า Overview เฉยๆตัวนี้มันจะสามารถ set rack ได้หลาย rack นะครับ กลับมาที่ Setup นี่ Setting เอา4 rack 8 rack 16 rack 32 rack มันก็แล้วแต่เราว่าใช้ Audio Interface กี่ Channel อันนี้มันเป็นสำหรับ Run Plugin นะครับ ก็แล้วแต่เราจะใช้ในงานอีกแบบหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะในคลิปต่อไปอาจจะลงวิธีใช้ Plugin ใน Waves SuperRack นี้ สำหรับงาน live sound เวลาเรา insert effect นอก ก็เหมือนมีตัวนี้หิ้วไปมี outboard นอกครับมี outboard นอกแล้วก็ผ่าน audio interface เป็น effect นอกเป็น compressor นอกอะไรก็แล้วแต่มี audio interface ดีๆ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับตัวคลิปนี้เอาคร่าวๆเรื่องในเรื่องนี้ก่อนนะครับ ในเรื่องนี้ก่อน แล้วก็เรา set input นะครับ แล้วก็มาหน้า rack สังเกตว่า input มีให้เลือก A กับ B นะครับ ดูตามเมาส์ผมเลยนะครับ A กับ B ดูตามเมาส์นะครับ ก็ input A ผมก็เลือกเป็นอะไรก็ได้ เป็น mono 1แล้วกัน ครับ output ก็เลือกเป็น เอา1เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมเซตก่อนนะ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นถ้าดูตามเมาส์ผม แล้วผมก็จะ add ตัว plugin ตัว Track เข้ามานะครับ ตอนนี้ผมลงไปวิธีการ install นี่ดูในเว็บไซต์เขาเลยเขามีบอกหมดเลยนะครับ ผม add เข้ามา ตัว Track ตรงนี้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย พอ add เข้ามาเดี๋ยวเราต้องไปเปิดตัว Smaart แล้วก็ตั้งค่า Smaart ให้เรียบร้อยก่อน ค่อยจะเชื่อม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปเปิด Smaart ก่อนนะครับ ต้องทำในนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเปิด Smaart ครับในส่วนของการเซตค่าตัว ซอฟต์แวร์ Smaart นะครับ ก็เข้าไปที่ Option General นะครับ ไปที่หน้า API ย้ำนะครับ Smaart 7 ใช้กับตัว Plugin TRACT ไม่ได้นะครับ อาจจะเชื่อมได้แต่ RTA แต่ตัว Transfer Function เชื่อมไม่ได้นะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่า Enable ตรงนี้นะครับ ให้เราไปติ๊กคำว่า Enable นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกนี่นะครับ แล้วกด apply นะครับ อันนี้ผมติ๊กไปแล้วนะครับ ติ๊กปุ๊บกด apply นะครับ มันจะขึ้นสีเขียวคำว่า connected นะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวสำหรับเชื่อมตัว plugin TRACT นะครับ ทีนี้เราก็ทำการ เช็ค เรื่อง gain in measurement gain reference ให้ถูกต้องก่อนนะครับปล่อย pink noise นะครับ เช็คเรื่อง gain input measurement reference ให้ถูกต้อง อันนี้ผมข้ามขั้นตอนการตั้งค่า audio interface ไปนะครับ ข้ามไปแล้วนะ อันนี้ไปหาดูได้ตามคลิปคนอื่นที่เขาทำอยู่นะครับ ดูได้ ทีนี้ไปที่โปรแกรม Waves SuperRack นะครับ จากหน้า Overview Setup ตรงนี้นะครับ เรียบร้อย ไปที่หน้า rack นะครับ rack 1นะครับ ดูมุมดำเมาส์ผมมุมซ้ายบนนะครับ เรากด in นะครับ ตัวนี้ เรียกตัวนี้ครับ EQ นี้เข้ามานะครับ เป็นตัว track ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมเรียกมาแล้วนะ ดูตามเมาส์ผมกดคำว่า Smaart ที่ตัว track นะครับ กด refresh 1ครั้งแล้วหมุนนะครับ เห็นไหมเจอแล้วครับ แต่ยังไม่ connect นะครับ มันขึ้นว่า Smaart File นะครับ เจอกด connect นะครับ Smaart Connected นะครับ มาที่ด้านล่างนะครับ มาที่ด้านล่าง ที่คำว่า measurement เลือก transfer function นะครับ เลือก ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ มันจะขึ้น stop อย่างนี้เรากด play นะครับ play กด play ตัวนี้นะครับ แล้วกด generate นะครับ อันนี้เลือกความละเอียดนะครับ average จะให้ดูอะไรดูแค่ frequency response แล้วกัน กด generate นี่ถ้าเราอยากให้ดู phase ด้วยก็ นี่ phase กับ Frequency Response ทีนี้ถ้าเราจะคัด EQ เฉยๆเราก็ดูแค่Frequency Response นะครับ เดี๋ยวผมจะสลับหน้าจอระหว่างSmaart กับตัว Waves SuperRack นะครับ ว่ามันทำงานเหมือนกันตัวนี้ตัวใน Waves SuperRack Plugin Track เนี่ยเป็นแค่รีโมทเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแคปไว้นะครับ ที่มุมถ้าดูตามเมาส์ผม มุมซ้ายบนที่ตัวหน้า plugin เป็น1ถึง8นะครับจะเป็นตัว capture ไว้นะครับ capture ตัวกราฟ Frequency Response นี้ไว้นะครับ เรียบร้อยกดคำว่า stop นะครับ ดูตามเมาส์ผมนะครับ กราฟที่เรา แคปไว้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ กด capture เมื่อกี้ อันนี้ผมวัดลำโพง บ้านๆนะครับ เป็นการสมมุติให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ ไม่ได้ทำEQ จริงจังในระบบ System นะ ต้องเข้าใจก่อน สมมุติว่าเราจะคัด EQ เนี่ยเราไปที่คำว่าล่างซ้ายจะมีคำว่า IIR นะครับ ติ๊กคำว่า on นะครับ เราจะคัด EQ ตัวไหนเราก็ double click นะครับ อันนี้ จำลองเป็น virtual นะครับ ไม่ virtual EQ จำลองเฉยๆไม่ได้คัดในระบบจริงนะ แล้วเราค่อยเอาค่านี้ไปใส่ในระบบจริงนะครับ ผม double click นะครับ แล้วก็เลือกที่ด้านล่างจะมีคำว่า shape อยู่เลือกเป็น bell นะครับ แล้วผมก็ลองคัดดู ผมเปลี่ยน bandwidth หน่อยกว้างแคบ เนี่ยผมทำ shape ให้ใกล้เคียงกับตัว อันนี้ตัวนี้ผมจะ boost นะครับ นี่นะครับ แต่ผมจะจำลอง shape ก่อนนะครับ ที่เราจะ boost จะ cut อันนี้3เนี่ย จำลอง shape เลือกเป็น bell เดี๋ยวผมจะทำให้ดูสัก 3-4 EQ นะครับ 3-4 EQ ประมาณนี้ 2นี่คัด เอว เลือกกว้างแคบ ครับ ประมาณนี้ คือ อันนี้ไม่ได้คัดจริงนะครับเป็น virtual เฉยๆนะครับเราเทียบเชฟ กว้างแคบแล้วเราจะ invert นะครับ invert ไปใส่ค่าจริงผมทำสัก4 EQ นี่แล้วกัน เนี่ยประมาณนี้ อีกสัก EQ แล้วกันครับ สมมุติว่าประมาณนี้แล้วกัน อันนี้เป็นการจำลองนะผมไม่ได้วัดลำโพงจริงจังนะครับผมวัดแล้วก็ให้ดูเส้นกราฟแล้วก็เป็นการ จำลองนะครับ สมมติว่าได้ค่าแบบนี้นะครับในระบบ EQ เห็นไหมครับ EQ 2ที่จริงเราต้องบูตนะครับ EQ 3ที่จริงเราต้องคัดทีนี้เราก็ทำการ copy ค่าตรงนี้ไปนะครับ ผมจะเปิดตัว Notepad ขึ้นมานะครับ เอาไปใส่ใน ผมมี Notepad นะครับเดี๋ยว แป๊บ ประมาณนี้ อ้าวค่า EQ ที่1นะครับ EQ 2นะครับเห็นไหมครับ ที่จริงเราต้องบูตตัวนี้ขึ้นนะครับค่ามันเป็นลบอยู่ผมก็ ใส่ ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเกณฑ์มีเกณฑ์นะครับ มี frequency นะครับ มี Q นะครับ Q หรือ bandwidth นะครับส่วนถ้าใครอยาก invert แปลงค่า Q เป็น bandwidth ก็ไปดูในตารางในหนังสือนะครับมันจะมีอยู่ EQ 2มันเอาล็อก อันถ้าในรูปนี้มันจะ โดนคัดไปนะครับแต่ชีวิตจริงเราต้องบูตนะครับเพราะว่ามันหาย อันนี้เราเทียบเชฟเฉยๆผมก็จะ invert ค่าเป็น 3.3 อันนี้ นี่ 5.5 ก็เป็น ลบ 5.5 นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น 6.7 นะครับ อันนี้เป็นการสมมุติระบบขึ้นมาเฉยๆนะครับไม่ใช่ระบบจริงนะครับ อันนี้ก็เป็น 7.4 อันนี้อีกสักอัน6.4 ถ้าดูตามเส้นนี้ไอ้เส้นสีขาวนะครับไม่ใช่เส้นสีแดงนะ ก็คือเป็นเราเส้นสีแดงก็คือสิ่งที่วัดได้เส้นสีขาวคือเราจะไปทำ EQ จริงในระบบนะครับเราก็สมมุติว่าเราทำ EQ ประมาณนี้ นะครับซึ่งการทำ EQ นั้นเป็นเรื่องของการ alignment ต้องกลับไปดูอีกคลิปหนึ่งที่ผม เคยทำไว้เคยเล่าไว้ว่า alignment ระบบทำ EQ ประมาณไหน delay ประมาณไหนนะครับอันนี้จำลองให้เห็นในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับว่าทำงานยังไงนะครับ ในการทำ Virtual EQ ในของ Smaart8 นะครับ ผมก็จะใส่ค่านะครับ ก๊อปค่าไปEQ 2 มีอะไรบ้าง เกณฑ์เท่าไหร่ 3.3 เนี่ยผมจะทำค่านี้ให้ดูใน Notepad นะครับ Frequency ก็ 178 อย่างเงี้ย Q ก็ 4.33 ต่อไปอีก EQ หนึ่งก็ เกณฑ์ก็ลบ 5.5 Frequency ก็ 247 Q ก็ 9.15 ส่วนใน controller ของท่านใดที่เป็นหรือ Loudspeaker Management ของท่านใดที่เป็น bandwidth นะครับก็ไปเทียบ Q เป็น bandwidth นะครับไม่ใช่ค่าเดียวกันนะ Q กับ bandwidth เป็นค่าเดียวกันแต่คนละหน่วยนะครับต้องเทียบให้ถูกนะครับ Q ที่ 4 ก็ 6.7 5 6 4 แล้วก็ คือ ถ้าจะทำ Virtual EQ Virtual Delay แล้วผมแนะนำโปรแกรมตัว Satellite Audio นะครับมันจะทำงานเร็วกว่านี้เยอะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความละเอียดในการวัดความเที่ยงตรงเนี่ยผมแนะนำ Smaart ก็แล้วแต่ผู้ใช้จะเลือกนะครับตามความสะดวกเลยครับ ส่วนราคาโปรแกรมก็ประมาณเดียวกันเลยครับ หมื่นกว่าบาท 2-3 หมื่นเหมือนกัน แล้วแต่เวอร์ชันนะครับแล้วแต่เวอร์ชันเหมือนกัน อีกสัก EQ หนึ่ง ประมาณนี้เห็นไหมครับ เส้นสีแดงก็คือ สิ่งที่เราวัดได้นะครับ สิ่งที่เราวัดได้ เส้นสีขาวก็คือเราจะไปทำ EQ ในระบบนะครับ เราก็เอาค่านี้ เมื่อกี้ผมทำเป็น cut ลงมาแล้วก็ทำ shape ให้เหมือนกันนะครับ cut หรือ boost แล้วก็ invert มันซะ ค่าก็จะประมาณนี้นะครับ ค่าก็จะประมาณนี้ แล้วก็ เอาค่านี้ ไปใส่ใน Loudspeaker Management ของท่านนะครับ นี่ก็คือหลักการทำ Virtual EQ นะครับ ส่วน Virtual Delay เนี่ยผมไม่แนะนำให้ทำในโปรแกรมนี้นะครับ ในตัว plugin ตัวนี้ Virtual Delay เนี่ยมัน เราไปทำใน Smaart ปกติทำจริงๆเลยก็ได้นะครับ หรือถ้าจะทำ Virtual จริงๆให้ทำในโปรแกรม Satellite Audio นะครับ มันจะมี ส่วนของกราฟที่เป็นตัว summing กัน มันจะ เห็นชัดกว่านะครับ ส่วนในซอฟต์แวร์ Smaart นี่ก็ถ้าทำ delay จริงๆ ก็ทำแบบ real time เลยก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามก็ กด add ไลน์ผมเข้ามาหรือส่งมาทาง Facebook Fanpage ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
We Soundman.